สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดสอด สำหรับคลิปนี้จะพามาฟังเรื่องหลอนๆ แต่มันไม่ตลกอีตอนที่โดน แต่อีตอนเล่าตอนเนี้ยมันน่าจะตลกแหละนะ เพราะว่า <laughs> โดนผีไล่ลงจากต้นตาลสมัยเด็กๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาโม้ให้ฟังว่าโดนยังไงเป็นยังไง แล้วก็สามารถดูได้ใน playlist ป่วนผีนะครับ เพราะว่าทำไว้ไม่รู้ FC ทั้งหลายทั้งแหล่เข้าไปดูบ้างหรือเปล่านะครับ หรือว่าดูแต่ม้าก็ไม่รู้นะ ก็จะมีเรื่องราวนะครับ ที่โดนสมัยเด็กๆนะครับ เผอิญเฝ้าม้าใกล้คลอดแล้วเจ้าขวัญนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าขวัญเป็นยังไงบ้าง เรามาถึงคอกม้ากันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าขวัญกันก่อน ก็คือประเด็นแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยไม่ได้นอนนะครับ 3-4 วันแล้ว 4 วันแล้ว สโลสเลสลัวนะ อาการไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้สติไม่ค่อยอยู่กับตัวสักเท่าไหร่ เปิดแอร์ขับรถยนต์นี่มีเคลิ้มนะครับ ตอนเนี้ยขวัญเนี่ย สภาพอาการนะครับ เริ่มหงุดหงิดนะครับ เริ่มมีอาการหงุดหงิด แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย นมนะครับเซ็ตเต้าละ อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกคลิปนึงกันเรื่องม้านะ อันนี้นะครับ ท้องใหญ่มาก ตอนนี้ก็เสริมเบาะให้นะครับ แต่ท้องใหญ่มากเรื่องใกล้คลอดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งให้ฟังแล้วกันเนาะ ทีเนี้ยเรามาคุยเรื่อง ผีกันดีกว่านะ เรื่องผีตอนเนี้ยนะเล่าตอนเนี้ยมันอาจจะไม่น่ากลัว มันอาจจะดูตลกตลกนะครับ ประเด็นแล้วเนี่ยถ้าดูในช่องจริงๆอ่ะผมสร้าง playlist ไว้ให้นะครับ ก็จะมีป่วนผีนะครับปลูกหญ้าแพงโกล่าเลี้ยงม้าดำน้ำยิงปลาตกปลา หลายๆ playlist นะครับ แล้วก็มันก็เป็นเรื่องผีเป็นเรื่องจริง ผมกับผีเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรกัน มันจะมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่บ่อยๆนะครับ ก็จะเจอบ่อยๆ และที่ยังไม่ได้เล่าลงช่องก็ยังมีอีกนะครับ ก็คือไปตกปลาอย่างเงี้ย ไปตกปลาแล้วก็ไปเจอนะครับ อันนั้นอันเนี้ยน่ากลัวแต่พยายามอยากเดี๋ยวรออารมณ์ก่อน ไม่มีอารมณ์ถ่ายไม่ลื่นนะครับ โอเค ได้ที่นั่งละ ทีนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟัง ดูม้ากินหญ้าไปด้วยนะ แล้วก็ฟังเรื่องผีไปด้วยนะครับ ก็คือ จะไปถ่ายข้างนอกมันก็ไม่เห็นอะไรนะ มันจะเห็นแต่ความมืดนะครับ ก็ประเด็นแล้วเนี่ย ผมนะครับ เป็นหัวหน้าแก๊ง สมัยเด็กๆเนี่ยผมเป็นหัวหน้าแก๊ง จะเล่าให้ฟังนะครับ ตอนที่นั่งเฝ้าม้าแล้วกัน ไม่รู้มันจะคลอดว่าคืนนี้แต่น่าจะคลอดนะนมใหญ่มากนะครับ ก็คือ ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ ชอบไปขโมยมะพร้าวนะครับ ไปปีนมะพร้าวขโมยมะพร้าวปีนต้นตาลนะครับ ถามว่าทำไมขโมยนะครับ ก็คือ ตอนเด็กๆเนี่ยชอบกินมะพร้าวใช่ไหมแล้วก็จะมีแก๊งเราเป็นหัวโจกก็จะมีพวกสมุนนะครับ ที่ไหนมันปีนไม่ได้มันก็จะยุเราไปปีนมันอยากกินมันก็ยุเราปีนเพราะเราตัวสูงกว่านะครับเราตัวโตกว่าก็ไปปีนกันนะครับก็สนุกเฮฮากันไปทีเนี้ยมันก็จากปีนมะพร้าวนะครับใจมันก็ใหญ่เนาะมะพร้าวก็ไม่มันไม่ใช่ต้นเตี้ยๆเหมือนกันอะ ปีนมะพร้าวได้ไหมปีนตาลไม่ได้อย่างเงี้ย ทีเนี้ยฝึกฝนวิทยายุทธนะครับจากการปีนมะพร้าวและปีนมะพร้าวทุกคนก็จะรู้ว่าเราจะได้แขนมานะครับมันจะเป็นลายขวัญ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 นะครับ เหมือนถ้าเป็นหนังจีนวัดเซาหลินก็คือ เจอ18ด่านอรหันต์ผ่านแล้วนะครับมันจะต้องมีรอยประทับตามังกรที่แขนนะครับแต่นี้ไม่ใช่มันเป็นรอยขีดข่วนนะครับแสบนะมันก็จะมี เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราปีนต้นมะพร้าวนะครับเราลูดไม่ได้นะตอนลงเราก็ใจร้อนนะเพราะว่าเวลาขึ้นอยู่ยอดมะพร้าวแล้วขามันจะสั่นนะครับขามันจะสั่นดึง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 กว่าจะหมุนลูกมะพร้าวให้ร่วงได้นะถ้าใครเคยปีนมะพร้าวก็จะเข้าใจอารมณ์เสร็จปุ๊บเนี่ย ถามว่าเด็กๆกับมะพร้าวกับต้นมะพร้าวมีปฏิสัมพันธ์ดีกันยังไงก็คือน้ำมะพร้าวมันหวานนะครับเนื้อมันนุ่มอร่อยนะครับนั่นแหละเป็นผลไม้ที่น่าปีนนะครับไม่รู้เด็กบ้านอื่นเขาปีนกันหรือเปล่านะครับ แต่บ้านผม <laughs> ปีนนะครับแย่ผึ้งมั่งตีผึ้งมั่งครับตีตั้งแต่เด็กๆนะ มันก็จะเห็นอยู่ในช่องอยู่บ่อยๆว่าผมไปตีผึ้งหลวงนะครับไปเอาต่อหัวเสือนะครับก็จะมีพวกนี้ขึ้นมาถามว่าทำไมใจกล้านะครับมันฝึกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วมันทำมาตั้งแต่เด็กๆนะครับทีนี้เนี่ย ประเด็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเกริ่นให้ฟังนะครับว่า อีเจ้าผีต้นตาลเนี่ยมันคืออะไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริงนะครับก็ขอไม่เอ่ยชื่อผู้ตายละกันนะครับแต่จะเท้าความให้ฟังว่าทำไมผมไม่โดนผีผลักตกต้นตาลนะครับ ก็คือ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมีงานนะครับมันมีงานอยู่งานหนึ่งก็คือเป็นงานเหมือนทำบุญให้นะครับทำบุญให้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนตายคนเนี้ยเคยมาจีบแม่ผมสมัยสาวๆ มันมีสตอรี่อยู่นะมาจีบแม่ผมเนี่ยตอนสาวๆทีเนี้ยเขาก็โดนฆาตกรรมนะครับด้วยการยิงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่แม่นละแต่เขาก็ตายในที่ของเขาในผืนนั่นแหละที่ผมไปปีนต้นตาลอ่ะแล้วบวกกับว่าที่ในต้นตาลนั้นนะครับในที่พื้นที่ตรงนั้นอ่ะ มันก็มีสระอีกลูกนึงนะครับอันเนี้ยก็คือลูกเขาเป็นคู่แฝดกันมั้งนะครับหรือยังไงไม่แน่ใจเนี่ยอุ้ยผีชนประตู อีดำกำลังเล่าเรื่องผีอยู่ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ให้ ก็ทีเนี้ย ก็ปรากฏว่าเด็กสองคนเนี้ยนะครับเป็นพี่น้องกันแต่ไม่แน่ใจนะว่าแฝดหรือไม่แฝดหรืออะไรเงี้ยแต่เป็นพี่น้องกันสองคนคนหนึ่งตกน้ำนะครับเหมือนก็คือตะเกียกตะกายแหละอีกคนนึงก็จะเข้าไปช่วยกลายเป็นว่าพอคนเข้าไปช่วยปุ๊บอีกคนที่จมน้ำน่ะนะครับ มันก็เลยดึงนะครับพากันจมทั้งคู่นะครับตายในสระนั้นเหมือนกันสรุปว่าที่ผืนนั้นน่ะเท่าที่รู้ก็คือ มีพ่อหนึ่งลูกอีกสองนะครับแต่โจทย์มันอยู่ที่พ่อไม่ใช่ลูกนะครับ ประเด็นแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ย ตรงเนี้ยมันตายจริงแล้วงานศพนั้นอ่ะงานที่ไปทำบุญผมก็ไปกับแม่แม่ก็ไปขายของขายขนมขายของแห้งนะครับสมัยเด็กๆแม่ก็ไปขายแล้วเขามีหนังกลางแปลงก็พวกพม่าคนไทยสมัยก่อน20กว่าปีที่แล้วอ่ะ20ไปปลายนะครับ20กว่าปีเนี่ยเขาก็ แห่ไปดูหนังกลางแปลงกันเนาะมีงานนะครับก็ดูหนังกลางแปลงกันเสร็จปุ๊บแม่ก็บอกว่าแม่ได้กลิ่นเน่านะครับได้กลิ่นเน่าทีนี้แม่ก็มาเล่าให้ยายฟังยายก็บอกว่า ไอเนี่ยมันมาหาหรือเปล่าเมื่อก่อนเคยชอบนี่อะไรเงี้ยแม่ยายก็พูดให้ฟังเสร็จปุ๊บยายก็เล่าสตอรี่ว่าเนี่ยรู้ไหมเมื่อก่อนมันเคยมาชอบแม่อย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นแต่อีตาเนี่ยมันขี้เหนียวนะครับมันขี้เหนียวมากนะครับน่าจะเป็นคนที่รู้จักใช้เงินแหละ <laughs> นะครับ ทีนี้เนี่ย ก็เลยก็ไม่ได้คบกับแม่นะแม่ก็ไม่ยอมคบด้วยนะครับเพราะความขี้เหนียวหรือเปล่าไม่รู้ก็แม่ไม่ถูกสเปคแม่นะครับแม่ก็ไม่คบด้วยแต่ทีเนี้ยในการที่เราขายของกับแม่มันเหมือนกับว่านะวันนั้นนะทำให้ผีตัวเนี้ย นะครับได้รู้ว่าเราเป็นลูกแม่มันก็เลยไม่ผลักเราลงต้นตาลหรือเปล่านะครับ ทีนี้เนี่ยพอได้ฟังจากอันเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยผมไอ้ประมวลทั้งหมดเนี่ยก็คือผมฟังมาจากยายทีหลังละ ทีนี้เนี่ยแต่เหตุการณ์มันเกิดก่อนไงตอนที่ไปดูหนังกลางแปลงมาขายของกับแม่แล้วมันมีกลิ่นเน่านะ เราก็หลังจากนั้นพอเลิกเรียนนะครับจากนั้นอีกวันสองวันมั้งก็เลิกเรียนก็ไปปีนต้นตาลนะครับ ด้วยความที่ผมดื้อนะผมดื้อโคตรๆนะผมปีนต้นตาลเนี่ยผมปีน3รอบนะรอบแรกขึ้นไปด้วยความที่เราไม่มีความรู้นะครับขึ้นไปปุ๊บนะครับขึ้นต้นตาลปุ๊บได้ลูก อ่อนเกินไปลงมานะครับสีมันจะใกล้ๆกันนะตอนนั้นนะได้อ่อนเกินไปผมไม่ยอมผมปีนขึ้นใหม่นะครับได้ลูกแก่ ผมปีนขึ้นอีกทีได้ลูกอ่อนโอเคจะรู้ว่าสีเนี่ยมันกินได้อะไรเงี้ยผมจะเป็นคนแบบนี้ถ้าทำอะไรไม่ถึงที่สุดผมจะไม่หยุด ก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่ไปเนี่ยไปกับน้องๆเนี่ยที่ปีน3ครั้งเนี่ยไม่เท่าไหร่อีกครั้งหลังเนี่ยที่โดนเนี่ยไปกับน้องสาว แล้วก็ไปปีนต้นเนี้ยต้นสูงมากนะครับต้นตาลนี่สูง พอขึ้นไปปุ๊บตาลมันก็จะเป็นแง่งใช่ไหมมันจะเป็นแง่งเป็นแง่งเป็นแง่งกิ่งมันน่ะเราก็พกมีดขึ้นไปด้วยนะครับพอพกมีดขึ้นไปด้วยปุ๊บนะครับ ทีเนี้ยเราก็ลมมันก็เย็นๆนะเนาะมันสูงนะ ช่วงประมาณสัก4 โมง 5 โมงนะครับ ลมยามเย็นมันก็พัดมานะครับ มันพัดมาวีดเนี่ยอีลมที่วีดมาเนี่ยมันมีเสียงลอยตามกับลมมา ลงไป <laughs> นะครับมันมางี้เลยนะ ลงไป อย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเอาละมึงกูโดนแล้วนะครับคิดในใจทีเนี้ยยังข่มตัวเองอยู่ด้วยความที่เรามีสติเราก็แกล้งถามน้อง ก็เรียกชื่อน้องนะครับยี่ จะกลับบ้านแล้วเหรอ แกล้งฟอร์มทำเป็นฟอร์มว่าไม่ได้ยินผีนะครับว่ามึงไม่ใช่ผีเสร็จปุ๊บน้องก็แหงนหน้าขึ้นมาบอกว่าทำไมเหรอบอกอ้าวอยากกลับบ้านแล้วเหรอเงี้ยเราก็แกล้งทำเป็นไก่นะครับน้องก็บอกก็แล้วแต่ อย่างนั้นกลับก็กลับ <laughs> ไอ้ห่าแม่งไล่กูลงแล้วกูจะอยู่ทำไมนะครับและด้วยความขี้เหนียวของมันหรือว่าความตื่นเต้นของเราไม่รู้ หามีดแม่ไม่เจอนะครับเอามีดแม่ขึ้นไปด้วยจะไปฟันตาลทีเนี้ยมันเป็นง่ามอยู่แบบนี้นะครับเราก็จำได้ว่าเราใส่ง่ามนี้ไว้นะครับอยู่เหลี่ยมนี้นะครับแล้วหาไม่เจอมันบังตานะครับประเด็นแล้วมันบังตาก็คือมันขี้เหนียวแหละแล้วมันก็เสือกงกด้วยนะ มันบังตานะครับ ทีเนี้ย ผมก็คิดในใจ ถ้าหามีดไม่เจอไม่กลับบ้านกูไม่ลงด้วยผีก็ผีเด้อถ้ากูลงกลับบ้านตัวเปล่าแม่กูถามนะกูโดนฟาดแน่ผีนี่ยังทำอะไรกูไม่ได้เลยแต่แม่กูเนี่ยฟาดกูแน่ๆ <laughs> ก็เลยหานะวนวนอยู่นั่นแหละก็จำได้มันอยู่กิ่งนี้เนี่ยเรามีดวางไว้นะครับสุดท้ายมามันก็คงจะเหมือนกับว่า มันดื้อด้านจริงๆว่ะถ้ามันหาของมันไม่เจอมันก็คงไม่กลับอ่ะมันก็คงจะอยู่ตรงเนี้ยอะไรเงี้ย สุดท้ายมาก็เห็นนะครับก็อยู่ต่อหน้าเลยนะครับอยู่มีดก็อยู่ต่อหน้าแหละไอ้เคสแบบเนี้ยเจอบ่อยนะครับ ไอ้ที่บังตากันอย่างเงี้ยนะ ก็เลยโอเคเจอมีดปุ๊บก็ รีบลงจากต้นตาลแล้วไปเล่าให้ยายฟังนะครับยายก็เลยเท้าความให้ฟังว่าดีนะว่าวันนั้นไปขายของกับแม่ด้วยนะครับ ดีนะที่มันรู้ว่าเป็นลูกใครถ้าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะผลักก็ได้เพราะไอ้เนี่ยขี้เหนียวมากแล้วผีเนี่ยที่มันมาเตือนอย่างเงี้ยก็คือ ถ้าเป็นคนอื่นมันอาจจะไม่เตือนมันอาจจะผลักเลยเพราะตาลก็สูงเลยขึ้นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เล่าให้ตาให้ยายฟังแต่ตายายก็ไม่ตีแล้วนะเพราะเขาก็รู้ว่าเราก็ นะ นักปีนต้นมะพร้าวอยู่นะครับก็เลยแกก็ไม่ได้กลัวอะไรก็เราก็กลับมาปลอดภัยอะไรเงี้ยแกก็ฟังแกก็เล่าให้ฟังตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยไม่ปีนนะครับเพราะว่าอ๋อโอเคแสดงตัวขึ้นมาแล้วก็เลยไม่ปีนดีกว่าเสี่ยงนะครับยายก็ห้ามไว้ด้วยแหละ ก็เลยไม่ปีนนะครับอันเนี้ยเป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่เจอมาตอนเด็กๆซึ่งถามว่า ถ้ามันไม่มีสตอรี่ปูมานะครับว่าไปขายของกับแม่แล้วก็เขาไม่ได้ชอบแม่มาก่อนเนี่ย หลายๆคนที่ไม่รู้นะครับว่ามีผีเฝ้าที่หวงที่อยู่นะครับ อาจจะ เจ็บตัวไม่เจ็บก็ตายอ่ะนะตกมามันไม่น่ารอดแล้วล่ะมันสูงนะครับแข้งหักขาหักกากในก็น่าจะตายแหละมันสูงจริงๆต้นนั้นนะครับต้นตาลมันส่วนใหญ่แล้วสูงหมดนะครับผมก็เลยคิดว่า น่าจะเล่าให้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับน้องๆหนูๆเพราะว่า FC ผมก็เยอะเป็นวัยรุ่นนะครับบางทีบางครั้งอาจจะชอบปีนต้นมะพร้าวเหมือนผมก็ได้นะชอบกินของสูงนะครับผมก็มีนิสัยแปลกๆก็คือชอบกินมะพร้าวนะมะพร้าวนะครับน้ำตาลสดนะครับนั่นแหละนะครับไม่รู้ทำไมชอบนะครับก็เลย ปีนนะครับ เพื่อความอยากนะก็เลยได้อุทาหรณ์ว่านะมีดเราก็จะหายเขาบังตาเราจริงๆมันเป็นผีจริงๆนะครับแล้วก็มีเสียงมาตามลมนะครับบอกให้เราลงไปคือเขาบอกดีๆเนี่ยลงไปนะครับอย่างเงี้ยก็คืออย่างน้อยยังถือว่าดีนะครับที่เตือนกันก็โชคดีไปที่ยังมีผีเตือนนะครับไม่ใช่ผีคุ้มนะผีเตือนไล่ลงต้นตาลดีที่มันไม่ถีบลงนะครับไม่งั้นไล่ โดนหลายเด้งอ่ะน่าจะโดนไม้เรียวด้วยแหละนะหลังจากนั้นมานะทิ้งไว้ช่วงนึงค่อยไปเล่าให้แม่ฟังไม่งั้นเนี่ยโดนหวดแน่ๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เล่าเรื่องผีให้ฟัง เป็นนัยยะแค่นี้ละกันนะครับก็เป็นประสบการณ์ตรงที่เจอมานะครับ หลายหลายสถานที่เห็นเป็นทุ่งร้างว่างเปล่านะครับก็อย่าไปปีนอะไรก่อนนะครับขอเขาก่อนว่าเขาขอบอกขอก่อนแล้วกันนะครับขอนะอะไรเงี้ยแล้วค่อยขึ้นแต่ผมตอนเด็กๆผมไม่ได้ขออะไรเลยผมก็ขึ้นก็ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าพูดไว้ก่อนน่าจะดีนะครับเป็นเหมือนการแก้เคล็ดแก้อะไรไปบอกกันไปนะครับก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับม้านะเดี๋ยวผมทำเรื่องให้ดูอีกทีแล้วกันว่าสเต็ปนมมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรื่องผีที่ไปเจอมา ชายแดนไทยพม่านะเป็นแม่น้ำตอนที่ไปนอนตกปลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้เนี่ยต้องเรียบเรียงกันนิดหน่อยนะครับต้องเรียบเรียงดีๆไม่งั้นมันยืดแต่ถามว่าน่ากลัวไหมณวันนั้นสถานการณ์น่ากลัวนะแต่ผมไม่กลัวนะครับเพราะว่า ไม่กลัวนี่ก็เกือบโดดน้ำแล้วเกือบโดดน้ำเมยแล้วแหละนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ผีๆทั้งหลายเนี่ยอยู่ในป่วนผีเข้าไปดูได้นะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆติดตามมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยเดี๋ยวก็จะได้เห็นลูกม้ากันแล้ว